สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะ พาเพื่อนๆมาทำ ปลาตะเพียนเนาะปลาตะเพียนที่ใส่พวงมาลัยเนาะ อันนี้เราทำแบบ นะคะ เอาเอาหางไกลก่อน นี่นะคะเราได้เตยมาแล้วก็มีเตยแล้วก็มีกรรไกรหยักนะคะ แล้วก็จะมีโฟมเนาะ โฟมเราตัดมาเป็นอย่างนี้แล้ว โฟมที่ ใช้ ทำกระทงก็ได้โฟมแผ่นๆเราก็หาซื้อมาไว้ ทีนี้เรามีกล่องโฟมก็ใช้ได้นะคะกล่องโฟม นี่นะทำกันเลย ตัดก่อนเด้อ ตัดแบ่งเอาไส้กลางออก แบ่งให้เท่ากัน เพราะว่าเราจะใช้สองเส้นปลาตัวหนึ่งนะคะ แหลมตรงนี้หน่อยพอได้จะได้ทำง่ายเนาะหัวท้ายนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ด้านในใช่ไหมด้านในอันนี้ด้านมัน เราจะเอาด้านมันออกนะหมุนอย่างนี้นะหมุนอย่างนี้ หมุนอย่างนี้ให้เป็นลักษณะนี้ ลักษณะนี้ เสร็จแล้วเราก็ ใช้อันนี้พับครึ่งแล้วก็สอด สอดเข้ามาข้างใน ข้างในที่เราหมุนไว้นะเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ย สอดเข้าไปตัวนี้สอดเข้าไปแล้วก็เอามาสวมอีกตัวที่สองนะสวมเข้าไปนี่ สวมเข้าไป แล้วก็เอาใบล่างนะใบล่างใบที่สองมา เนี่ยใบข้างล่างนะ นี่ใบบนใช่ไหมนี่ใบล่างนะ แล้วก็เอามา สอดเข้า รูนี้รูบนนะแค่รูนี้นะรูที่สอง สอดเข้าไป สอดเข้าไป สอดเข้าไปพลิกกลับ พลิกกลับเราก็จะใช้โฟมที่เราตัดไว้นะเนี่ยตัดไว้เนี่ย แล้วก็เอาใส่เลยใส่ข้างในไว้ ให้ปลาเขาไม่แบนเนาะ ให้ปลาเขาพองเพื่อนๆ ใส่ไว้เลย เอาใส่ไว้แล้ว ทีนี้เราก็ เอา อีตัวล่างอีกทีหนึ่ง หันกลับมาสอดนะ สอดตัวนี้ สอดที่ตัวที่เราบิดไว้ สอดกลับมา สอดกลับมา ให้เป็นอย่างนี้นะสอด เป็นอย่างนี้ให้เป็นปลาเป็นรูปปลา อันนี้เป็นรูปปลาแล้วนะคะ เห็นไหม เป็นรูปปลาแล้ว เป็นรูปปลาแล้วก็ใช้แม็ก แม็กตรงนี้ไว้นะ ไม่ให้เขาขยับ อ่ะ ตอนนี้ไม่มีแม็ก เดี๋ยวแม่อองไปเอาแม็กก่อน อุปกรณ์อย่างหนึ่งเนาะ ลืมบอกแม็ก ทีนี้เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม ได้อย่างนี้แล้ว แล้วก็แม็กหางเขาไว้เลย เนี่ย แม็กหางเนี่ย แม็กกลับไปสองทีก็อยู่แล้ว นี่นะคะ เป็นปลาแล้วเห็นไหม เป็นปลาแล้ว เสร็จแล้วก็ แต่ง แต่งหางก่อน ด้วยกรรไกรหยักนะ นะ แล้วก็คีบ นะ นะ ได้ปลาแล้ว ทีนี้เราก็จะค่อยเอาใส่พวงมาลัย เราก็ทำไปเรื่อยๆนะ พอได้ได้พวงมาลัยแล้วเราก็จะมาใส่ ใส่ที่บนพวงมาลัยเนาะ เดี๋ยวพวงมาลัย ทีนี้เราก็มาเตรียม เสียบดอกพุด เสียบดอกพุดเพื่อจะใส่ พวงมาลัยแล้วก็ปลาตะเพียนเนาะ ลองทำสี่ชั้นพอ ดอกพุด สี่ชั้นพอ ดอกพุดขามันยาวเราต้องตัดออกนะเพื่อน ตัดออกก่อนเนี่ยตัดออก ให้ดูสวยงาม เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่ปลากันนะคะ ปลาที่เราทำไว้ เราจะมาใส่ปลากันก่อน
올해도 이렇게 가는구나. 봄바람 에 일랑
ใส่ดอก ปลาใส่ในเข็มก่อนแล้วก็ดอกดาวเรืองมาดอกหนึ่งใส่ในเข็ม
이 듯 춤 한 번 못 추 고
เอาให้สูงขึ้นนะไม่ตกนี่นะ เสร็จแล้วก็
또 여름엔
เอา เชือกสองเส้นนี้รวมกัน
파도 소 리
ร้อยรูเข็มเลยเนี่ย
한 번 못 듣 고
ใส่ลงไป ปลาในรูปลงไป
올해는 가도 내년엔 약속인지 원 망 인지
เสร็จแล้วก็ เอา ลักใส่สองเม็ดพอเพราะว่าไม่ต้องยาวมาก
모 를 꽃 은
ใส่ในรถนะ
또 피겠지.
ใส่ทีละข้างนะคะ จะร้อยให้ดูเลยปลาตะเพียนเรา ใส่แบบไหนนะคะ ข้าง ใส่รักสอง มะลิก็ได้ดอกพุดก็ได้แล้วแต่ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่ สาย ขายยี่สิบบาทอันนี้ขายยี่สิบบาท สามสิบก็ได้หกร้อยแล้ว ลองทำไปห้าสิบไม่ทัน นะ
가을 바 람 은
โอเคไหมคะโอเคไหมคะเสร็จแล้วพวงมาลัย
쓸쓸 해도
ใส่รถยนต์หน้ารถ
그 쓸쓸 함 에
ถ้าว่ามันยาวไปเราจะใส่รักอันนี้แค่สองเมตรก็ได้
기대어.
ลองทำไว้สี่เมตรก็จะยาวไปเนาะ ยาวไหม สิบล้อก็ใส่ได้นะ เสร็จแล้ว อันนี้ทำเป็นอาชีพได้นะคะ ปลาตะเพียน ง่ายไหมคะ แม่อองทำง่ายๆ เราต้องตัดเส้นเขาออกก่อนเส้นกลาง ตัดเส้นกลางออก แล้วซ้ายขวาเขาจะเท่ากัน นี่นะคะ นี่ม้วนอย่างนี้นะคะเนี่ย ม้วนอย่างนี้ ถ้าคนไหนเข้ามาชมนะ ถ้าเราใจเราชอบนะ มองแป๊บเดียวนะเพื่อนนะ มองแป๊บเดียว เอาตัวข้างล่างสอด สอดรูบน ด้วยการถัก ถักปลาตะเพียน แล้วพลิกกลับด้าน พลิกกลับด้านเราก็ต้องใส่ ใส่โฟมที่เราตัดไว้ กลับด้านแล้วก็ใส่โฟม ใส่โฟมเข้าไปแล้วก็ สอดอีกนะคะ สอดตัวที่สอง สอดข้างล่าง เอาข้างล่างมาสอด เนี่ยก็จะเป็นปลาแล้วแค่นี้ แล้วก็จัดให้ตัวเขาเสมอกัน นะ จัดซ้ายจัดขวาดึงไปดึงมา ตัวเขาก็จะเท่ากัน ถ้าเราไม่ใส่โฟม โฟมตัดใส่นะ ตัวเขาจะไม่ ตัวเขาจะแบน ปลา ตัวปลาจะไม่อ้วน ไม่เหมือนปลา ปลาไข่เนาะ พอเราจัดเสร็จแล้วเราก็แม็กเลย จัดเสร็จแล้วก็มัดแม็ก แม็ก นี่อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็แต่ง แต่งลายเลย นี่อย่างนี้ อันนี้ปลาตะเพียนนะ เห็นไหม ตัวที่สอง ง่ายๆนะ ปลาตะเพียนใบเตย สวยไหมคะ แค่นี้เองค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ